สวัสดีครับ พบกับผมฮงจากเพจ Spirit to You กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยได้ของดีมานะครับ ผมคิดว่าเป็นคู่แรกๆในไทยเลยนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นยังไม่มีใครได้ใส่หรือว่าเอามาถ่ายรูปโชว์ในไทยเลย ก็เลยรีบเอามาถ่ายรูปให้ดูกันแล้ว แล้วก็เหมือนมามารีวิวเป็นวิดีโอกันครับ ตัวนี้เลย Nike Air Jordan วัน Low ในสีที่ชื่อว่า Vintage UNC Grey นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้จากเกาหลีมาเลยนะครับ บินตรงบินด่วนมาเลย อ่าสำหรับประเทศไทยตอนนี้ในวันที่ผมถ่ายอยู่อะยังไม่มีข่าวการวางขายแล้วก็ในหลายประเทศทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ยังเงียบๆกันอยู่นะครับ นี่อ่ะความดีงามของมันก็คือว่าชุดสี UNC อ่ะคือมันเป็นสีออกขาวฟ้าเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นขาวอ่าเป็นฟ้าเทานะครับ ก็เลยเรียกว่า UNC Grey แต่ว่าเพิ่มความวินเทจเข้ามาทั้งเรื่องของการ drop สีลงให้เฉดมันเป็นแบบ sepia หน่อยๆเนาะมันก็เลยจะได้ความออกเป็นวินเทจมากขึ้น รวมถึง midsole ขอบตรงนี้เราจะเรียกว่าชั้น midsole นะครับ ใช้จากปกติจะเป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้ก็ปรับให้มันเป็นสีเหลืองครีม เหมือนกับว่ารองเท้าเราเก็บมานานแล้วนะครับ มันก็จะมีอาการ oxidization จากสีขาวเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะ ตัว detail ผมอะชอบมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุ ตรงส่วนสีฟ้าเป็นหนัง สีเทาเป็นหนัง แต่ว่าตรงสีเทาอ่อนตรงนี้นะครับ เป็นหนังกลับนะครับ แล้วก็รวมถึง swoosh โลโก้ก็มีลวดลายของเขาด้วย นี่ ลิ้นรองเท้าดีไซน์แบบ inside out นะครับ นี่ จะเป็นโชว์ฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำปกติมันจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าพอเก็บไปสักพักมันจะเป็นจากขาวมันก็จะออกเหลืองๆนะ อย่างใครเล่นมานานจะเห็น Jordan วัน Off White เนาะ ก็ลิ้นฟองน้ำเนี่ยตอนแรกขาวฟ้าสักพักขาวตอนนี้ก็เหลืองนี่ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับทำให้เหลืองมาเลย โลโก้ที่ลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นอีกแผ่นหนึ่งแปะเย็บแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ stitching เดินด้ายออกสีส้ม ผมว่าอันเนี้ยโดดมันทำให้แบบดึงมิติออกมาโดดเด่นมากนะครับ นี่ป้ายจากอ่า Korea เกาหลีเลย insole ไม่มีอะไรว้าวเป็นพิเศษนะครับ เป็นแผ่นสีขาวแล้วก็โลโก้ Jumpman สีออกส้มๆ อ่อนกว่าตรงด้ายที่เดินนิดนึง นี่ตรงนี้ผมชอบมากคือ ส้มพอมันปรับเฉดออกมาเนี่ย ตัวนี้มันจะออกเป็นเหมือนส้มทองเนาะนี่อ้อลืมพลาดอีกจุดหนึ่งไปคือตรงขอบด้านในตรงเนี้ยครับ ปกติมันจะเป็นเหมือนเป็นผ้าใบธรรมดาเนาะหรือว่าก็เป็นผ้าตะข่ายเป็น mesh เลย อันนี้เหมือนเป็นหนังมันเป็นหนังเลยแหละ ซึ่งแบบมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูพรีเมียมมีความแบบ soft touch มากขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สองข้างเหมือนกันไม่ได้เล่น detail mismatch นะครับ นี่ให้ดูอ่ะเป็นของดีผมมั่นใจว่าตัวนี้ราคาไปต่อแน่นอนนะครับ ยังไงอนาคตราคาขึ้นแน่นอนอ่าออกมาทรงเดียวทรงผู้ชายไซส์หกถึงสิบห้า ยู เอส นะครับ ถือว่าครอบคลุมแหละ ผมว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กทุกเพศทุกวัยละอ่าราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับณตอนนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่าวันที่on คลิปออกไปเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปอีกสักหน่อยแล้วแหละ เพราะว่าของมันดีจริงๆ ของดีแบบนี้ทรงดีมีอนาคต แนะนำว่าถ้าชอบรีบสั่ง ถ้าอยากเก็งกำไรต้องรีบเก็บครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันไม้แรกกันเนาะอ่ะสนใจสอบถามปรึกษาถามรายละเอียดได้เลยครับ ที่เพจ Spirit to You หรือว่า at at Spirit to You ครับ แล้วเดี๋ยว เราหาคำตอบมาให้คุณอยากรู้อะไรบอกเราได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ Vintage UNC Grey อย่าลืมนะครับว่าของดีแบบนี้รีบเก็บครับผม สวัสดีครับ